เฮ้ยสู มื้ออื่นเฮาก็สอบเลยเด้ เรียนก็บ่ขึ้นหนังสือก็บ่อ่านเฮาสิผ่านบ่นี่
เฮาว่าไปจ้างตองดีบ่วะ
แจ๋ว ตอง โตฮู้แม่นบ่เฮาเรียนก็บ่ขึ้นหนังสือก็บ่อ่านเฮาย้านเฮาสอบตกว่ะโตซอยเฮาได้บ่คันโตซอยเฮาให้วิชาละพันเลย
ซั้นเราขอคิดก่อนได้บ่
เฮ้ย วิชาละพันนั่นเด้
ก็ได้ เราสิช่วยโตในการสอบครั้งนี้
ตองเป็นหยังโตคือเฮ็ดกับเฮาจั่งซี้เฮาตกลงกันว่าจั่งใด
เราบ่สามารถช่วยโตได้ตลอดชีวิตเดะ โตต้องรู้จักพึ่งพาเจ้าของ
เออ ให้มันจั่งซี้